ใช้น้ำเสียงนุ่มลึกช้าในตอนต้นแล้วค่อยเร่งจังหวะเมื่อพูดถึงกล่องไม้ หยุดเว้นจังหวะสั้นๆก่อนประโยคราคาของน้ำตาแม่ คืออะไร เพื่อให้เกิดแรงดึงทางอารมณ์สูงสุด สายลมยามเย็นพัดผ่านทุ่งข้าวที่เหลืองอร่าม กลิ่นหอมของดินชื้นหลังฝนยังลอยอยู่ในอากาศ เสียงจักจั่นดังแผ่วเบาจากแนวไม้ไผ่หลังบ้าน แม่ยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าที่เธอกับลูกสร้างด้วยกัน ในมือของเธอมีจดหมายเก่าที่มุมเริ่มขาด ตัวอักษรบิดเบี้ยวด้วยคราบน้ำตา เธออ่านมันอีกครั้งแม่จะจำทุกคำได้ขึ้นใจ เสียงหัวใจของเธอดังแน่นในอก แสงแดดสุดท้ายของวันตกกระทบใบหน้า รอยย่นบนหน้าผากสะท้อนความเหนื่อยล้า เธอมองไปทางถนนลูกรังที่ทอดยาวสู่หมู่บ้าน เส้นทางที่เขาเคยเดินจากไปเมื่อหลายปีก่อน เสียงรองเท้าแตะเบาๆดังจากปลายทาง ร่างชายคนหนึ่งค่อยๆปรากฏในเงาเย็นของเย็นวันนั้น เสื้อที่เขาสวมขาดเป็นรอยตรงแขน ดวงตาของเขาแดงคล้ำแต่แฝงด้วยแสงบางอย่าง แม่ก้าวถอยไปหนึ่งก้าว กลิ่นเหงื่อและฝุ่นจากทางไกลแทรกเข้ามาในอากาศ เธอจ้องหน้าเขาแต่หัวใจกลับเต้นแรงราวจะหลุดออกมา เงียบงันชั่วขณะก่อนที่เขาจะเอ่ยเสียงเบา แม่ ผมกลับมาแล้ว เสียงนั้นเหมือนทั้งอบอุ่นและหนาวเยือกในเวลาเดียวกัน แม่ยกมือขึ้นแต่หยุดกลางอากาศ แสงสลัวส่องให้เห็นแผลเป็นยาวบนแขนของเขา และกล่องเล็กๆที่เขาถือแน่นไว้ในมือ กล่องไม้เก่ามีคราบเลือดแห้งเป็นรอยจาง แม่มองมันโดยไม่กล้าขยับ หัวใจเธอสั่นไหวความทรงจำเก่าเริ่มกลับมา เสียงกรีดร้องของคืนหนึ่งดังขึ้นในหู ลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้น เสียงหัวใจเต้นรัวจนแทบกลบเสียงจักจั่น เธอยกมือแตะที่อกรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แทรกเข้ามา ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เขาเปิดกล่องออกอย่างช้าๆ ภายในมีสิ่งหนึ่งวางอยู่ เล็กแต่เปื้อนคราบสีแดงคล้ำ แม่จ้องมันริมฝีปากสั่น แสงสุดท้ายของวันดับลงพอดี เงามืดปกคลุมใบหน้าเธอ เสียงสะอื้นแผ่วเบาหลุดออกมาในความเงียบ และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่า ราคาของน้ำตาแม่กำลังจะถูกชำระเต็มจำนวน แม่ยืนนิ่ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยแสงสั่นไหว เสียงลมหายใจของเธอสั้นลง และทุกอย่างรอบตัวเหมือนจะหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ชายหนุ่มยังคงยืนอยู่ตรงหน้า แสงจากหลอดไฟหน้าบ้านที่สั่นไหว สะท้อนเงาของเขายาวบนพื้นไม้ เงาที่ดูแปลกประหลาดและไม่คุ้นตา แม่กระพริบตา ภาพในความทรงจำไหลย้อนกลับมาเหมือนคลื่น เสียงฝนในคืนนั้น เสียงตะโกนของใครบางคน เสียงบางอย่างแตกกระจายกลางความมืด เธอก้มหน้ามองกล่องไม้ในมือของเขาอีกครั้ง หัวใจเธอเต้นถี่รัว กล่องนั้นดูเหมือนของธรรมดา แต่บางอย่างในใจกลับบอกว่าไม่ใช่ ชายหนุ่มค่อยๆยื่นมันให้ มือของเขาสั่นเล็กน้อย สายตาเต็มไปด้วยความลังเล แม่ลังเลเช่นกันแต่ในที่สุดก็ยื่นมือรับ สัมผัสของกล่องเย็นเฉียบ เย็นกว่าที่ควรจะเป็น ไม้ที่เคยขัดเรียบกลับรู้สึกหยาบและหนัก เหมือนมันดูดซับบางอย่างไว้ภายใน ลูกนี่มันอะไร เสียงของแม่แผ่วเบาแทบจะไม่เป็นเสียง ชายหนุ่มเงียบ เขามองแม่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยสิ่งที่พูดไม่ออก เปิดดูสิแม่ เขาตอบเสียงแผ่วราวกับกลัวคำพูดของตนเอง แม่กลืนน้ำลาย นิ้วของเธอสั่นเมื่อปลดตะขอเล็กๆที่ฝังสนิม ฝาไม้เปิดออกพร้อมเสียงดังกรอบเบาๆ กลิ่นบางอย่างลอยออกมา กลิ่นของความทรงจำ กลิ่นที่เธอจำได้แม่นยำแต่ไม่อยากจดจำ ข้างในเป็นผ้าขาวที่พับไว้อย่างประณีต รอยแดงจางๆซึมออกจากขอบผ้า แม่เกื้อมมือไปแต่เบาๆ สัมผัสนั้นทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วครู่ มันคือสิ่งที่เขาฝากไว้ เสียงของชายหนุ่มสั่นเครือ ก่อนที่เขาจะหายไปในคืนนั้น แม่ชะงัก คำพูดนั้นเหมือนคมมีด เธอมองหน้าลูกชาย แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยเงา ลูกหมายถึงใคร น้ำเสียงของเธอสั่น ชายหนุ่มก้มหน้า มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดขึ้น คนที่ทำให้แม่ร้องไห้ คำพูดนั้นเบาแต่หนักเกินรับ ลมเย็นพัดแรงขึ้น เปลวไฟในตะเกียงสั่นสะท้านราวกับหวาดกลัว แม่ถอยหลัง หัวใจของเธอเต้นแรง เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่แผ่จากตัวเขา เหมือนบางอย่างในตัวลูกได้เปลี่ยนไป ลูกลูกไปอยู่ที่ไหนมา น้ำเสียงของเธอเริ่มแผ่วลง ชายหนุ่มเงยหน้า แววตาของเขามีทั้งความเจ็บปวดและความมุ่งมั่น ผมไปตามหาคำตอบของแม่ คำตอบที่แม่ไม่เคยได้จากใคร เสียงของเขาหนักแน่นขึ้น เหมือนแรงสู้ที่กดทับมานานถูกปลดปล่อย แม่พยายามพูดแต่เสียงไม่ออก เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางพายุ พายุแห่งความจริงที่กำลังจะพัดทุกอย่างพังทลาย เขาเดินเข้าใกล้ แสงจากหลอดไฟสะท้อนในดวงตาเขา ภายในแววตานั้นมีทั้งความเศร้าและร่องรอยของบางสิ่ง บางสิ่งที่แม่ไม่กล้าจะเข้าใจ แม่ยังจำได้ไหมคืนนั้น คืนที่ฝนตกหนัก คืนที่เสียงร้องของแม่ดังไปทั่วบ้าน แม่ยกมือปิดปาก น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เธอส่ายหน้าเบาๆ แต่ความทรงจำกลับไหลทะลัก ลูก เธอพูดเสียงสั่น อย่าพูดถึงมันอีกเลย ชายหนุ่มเงียบไปชั่วครู่ ก่อนยกกล่องไม้ขึ้นแนบอก แต่มันคือราคาของน้ำตาแม่ แม่ก้าวเข้าไปหาเขา มือของเธอสั่นแต่แน่วแน่ ไม่ลูก ไม่มีราคาไหนที่จะชดเชยได้ เพราะสิ่งที่หายไป มันไม่เคยกลับมา เสียงสายลมหวีดหวิวผ่านร่องไม้ กลิ่นฝุ่นและฝนผสมกันจนหนาแน่น ในเงามืดหลังบ้านเสียงบางอย่างเคลื่อนไหว เหมือนมีใครกำลังมองพวกเขาอยู่ แม่หันขวับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงลมที่พัดใบไม้ปลิวกระจาย และเสียงประตูหลังบ้านที่แง้มออกนิดๆ ชายหนุ่มวางกล่องลงบนพื้น เขาก้าวไปที่ประตู มือเขาสั่นเมื่อจับลูกบิด แม่ ผมต้องรู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน แม่ร้องเรียก แต่เสียงเธอถูกลมกลืนไป ชายหนุ่มเปิดประตูออก ลมเย็นทะลักเข้ามาพร้อมกลิ่นชื้นของดินและฝน ในเงามืดนั้นมีเพียงเสียงหยดน้ำจากหลังคา เขาก้าวลงจากชานบ้าน เท้าเปื้อนโคลนทุกก้าวที่เดิน แต่สายตายังคงมองไปยังมุมหนึ่งของสวน แม่ตามไปอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าของเธอสั่น เธอจำทางนี้ได้ดี ที่ตรงนี้เองที่ทุกอย่างเริ่มต้น ชายหนุ่มหยุดตรงต้นมะม่วงใหญ่ ใต้ต้นไม้มีหินเก่าๆวางเรียงเป็นรูปสี่เหลี่ยม บางก้อนมีรอยขีดเป็นชื่อที่จางไป แม่หยุดหายใจเมื่อเห็นมัน แม่ นี่คือที่ที่เขาพาผมมาครั้งสุดท้าย เสียงของชายหนุ่มแทบจะเป็นเสียงกระซิบ เขาบอกว่าจะไม่มีใครร้องไห้อีกถ้าเรื่องมันจบตรงนี้ แม่ยกมือปิดปาก น้ำตาไหลไม่หยุด ร่างของเธอสั่นเทา ความทรงจำเก่ากลับมาอีกครั้ง คืนฝนตกหนักเสียงฝีเท้าเสียงลมหายใจหอบและความเงียบที่ตามมา ชายหนุ่มคุกเข่าลง มือเขาแตะพื้นดินเบาๆ ผมกลับมาเพราะอยากให้แม่รู้ ว่าทุกอย่างมันมีราคา แม่คุกเข่าตามลงไป เธอแตะไหล่ของลูก ลูกไม่ต้องชดใช้แทนใครทั้งนั้น สิ่งที่แม่อยากได้ คือให้ลูกอยู่ต่อ ชายหนุ่มหันมามอง แววตาเขาเริ่มเปลี่ยน เสียงจักจั่นหยุดร้องพร้อมกันอย่างประหลาด ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง แสงฟ้าผ่ากระพริบอยู่ไกลๆ ใบหน้าของทั้งคู่สว่างขึ้นชั่วขณะ ในดวงตาของแม่มีเพียงความรัก ในดวงตาของลูกมีเพียงความสับสนและความกลัว เขาวางมือบนมือแม่ มือที่อบอุ่นและสั่นไหว แม่ เขาพูดเสียงเบา ผมกลัวว่าถ้าผมบอกความจริง แม่จะไม่ให้อภัย แม่ส่ายหน้า ไม่มีอะไรที่แม่จะให้อภัยไม่ได้ เพราะลูกคือทุกอย่างของแม่ ลมเย็นพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ต้นมะม่วงสั่นไหวจนใบปลิวกระจาย เงามืดเคลื่อนเข้ามาใกล้ และในเงานั้นเสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ใช่ลม ไม่ใช่ฝน แต่เป็นเสียงก้าวเท้าแผ่วๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินอยู่รอบต้นไม้ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น แววตาเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว เขายืนขึ้นมองไปในความมืด และพูดเบาๆด้วยเสียงที่สั่น แม่ เขายังอยู่ตรงนี้ แม่ชะงัก ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัดในลำคอ เสียงหัวใจเต้นถี่จนได้ยินชัดในความเงียบ ลูก ลูกว่าอะไรนะ เสียงของเธอแทบไม่เป็นเสียง ชายหนุ่มยังคงจ้องไปในความมืด ดวงตาของเขาแน่วแน่และเต็มไปด้วยความกลัว แม่ไม่ได้ยินเหรอ เสียงก้าวเท้านั่น แม่เงี่ยหูฟัง ในตอนแรกมีเพียงเสียงลมพัด แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นจริง เสียงก้าวเท้าเบาๆที่บดกับดินเปียกชื้น มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทีละก้าว ทีละก้าว เสียงหายใจแผ่วบางลอยมากับลม แม่จับแขนลูกแน่นจนสั่น แสงฟ้าแลบวาบขึ้นเหนือท้องฟ้า เงาร่างหนึ่งปรากฏวูบหลังต้นมะม่วง ร่างนั้นไม่ชัดเจน แต่เคลื่อนไหวช้า เหมือนกำลังมองพวกเขาอยู่ ชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้า แต่แม่คว้าแขนไว้ อย่าไป เสียงเธอสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่ลูกชายสลัดมือออกเบาๆ แม่ไม่ต้องกลัว ผมแค่อยากรู้ว่าเขามาทำไม แม่ยืนตัวแข็ง มองแผ่นหลังของลูกค่อยๆเดินเข้าไปในเงามืด ฝนเริ่มโปรยเม็ดเล็กๆลงมา กลิ่นดินลอยฟุ้งอบอวนเต็มอากาศ ทุกย่างก้าวของเขาเหมือนหนักขึ้น เสียงฝีเท้าเคลื่อนใกล้กันเรื่อยๆ จนในที่สุด เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเงานั้น สายฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นชายร่างสูงในเสื้อสีเข้ม ใบหน้าเขาเงียบงัน มีรอยบางอย่างบนแก้ม รอยที่แม่จำได้ทันที ลูกอย่า แม่ตะโกนสุดเสียงแต่สายฝนกลืนมันหายไป ชายหนุ่มมองร่างนั้นตรงๆ เสียงฝีเท้าทั้งสองหยุดพร้อมกัน เขาเอ่ยเสียงเบาแต่แน่น ทำไมต้องกลับมาในคืนที่ฝนตก เหมือนคืนนั้นอีก ร่างนั้นไม่ตอบ เพียงยกมือช้าๆ ในเมื่อมีบางสิ่งแวววาวสะท้อนแสงฟ้า แสงนั้นวูบเข้าตาแม่จนเธอต้องหลับตา เมื่อเปิดตาอีกครั้ง ลูกชายของเธอกำลังยืนนิ่ง สายฝนกระหน่ำแรงขึ้น ทั้งสองร่างเผชิญกันท่ามกลางเงามืดและแสงฟ้าผ่า แม่ร้องเรียกอีกครั้ง กลับมาหาแม่เธอลูก เสียงเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ไม่มีใครขยับ ชายหนุ่มพูดเสียงสั่น แม่ ผมเห็นเขาทุกคืนในฝัน เขาเรียกชื่อแม่เขาร้องให้เขาขอโทษ ร่างในเงามืดขยับ เสียงเท้าแผ่วดังใกล้ขึ้น แม่เริ่มถอยหลัง มือเธอจับผ้าคลุมไหล่แน่นจนสั่น แม่ไม่อยากฟัง เธอพูดเสียงเบา พอแล้วลูกพอเถอะแต่ชายหนุ่มไม่หยุด เขาบอกผมว่าความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย แม่ยังไม่รู้ทั้งหมดในคืนนั้น สายฟ้าผ่าลงมาอีกครั้ง แสงสว่างชั่วขณะเผยให้เห็นบางสิ่งที่พื้น มันคือหินเล็กๆที่เคยเรียงไว้รอบหลุม บัดนี้ถูกขุดเปิดออกบางส่วน แม่ทรุดตัวลงกับพื้น เสียงสะอื้นหลุดออกมา น้ำฝนไหลปะปนกับน้ำตา ลูกอย่าขุดมันขึ้นมาเลย แต่ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่ ผมต้องรู้ เขาคุกเข่าลง ใช้มือขุดดินชื้นอย่างช้าๆ แต่ละกำมือเต็มไปด้วยกลิ่นฝนและความทรงจำที่เธอไม่อยากจำ แม่ก้าวเข้าหา เสียงเธอสั่นสะท้าน ลูก สิ่งที่ฝังอยู่ตรงนี้คืออดีต อย่าปลุกมันขึ้นมาอีกเลย ชายหนุ่มหยุดมือ หันมามองหน้าแม่ แต่แม่ร้องไห้มาตลอด เพราะอดีตนั้นยังไม่จบ ผมแค่จะให้มันจบเสียที สายลมพัดแรงขึ้น ต้นมะม่วงโอนเอ็นไปมา เสียงใบไม้เสียดสีกันดังไม่ขาดสาย แม่ก้าวเข้าไปกุมมือของลูกแน่น ถ้ามันต้องจบ เธอพูดเสียงแผ่ว ขอให้จบที่ตรงนี้เถอะลูก ไม่ใช่ด้วยความเจ็บแต่ด้วยการให้อภัย ชายหนุ่มชะงัก นิ้วที่กำดินค้างไว้กลางอากาศ เขาหายใจลึกแล้วหลับตา น้ำฝนตกกระทบใบหน้าเย็นเฉียบ เงาร่างในความมืดค่อยๆจางหายไป เสียงก้าวเท้าก็เงียบลงเช่นกัน เหลือเพียงเสียงฝนและเสียงแม่ที่ร้องไห้เบาๆ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น น้ำฝนไหลผ่านแก้ม แต่ในแววตาเริ่มมีแสงอบอุ่น แม่ เขาพูดเบาๆ ผมขอโทษที่ทำให้แม่ต้องร้องไห้อีก แม่ส่ายหน้า น้ำตานี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของเรา เขาโอบแม่ไว้แน่น เสียงฝนยังตกไม่หยุด แต่ในอ้อมกอดนั้นมีเพียงความเงียบสงบ ความเงียบที่ชำระสิ่งที่ค้างคาในหัวใจ ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ กล่องไม้เก่าวางอยู่ท่ามกลางดินเปียก ฝาเปิดออกเล็กน้อย แสงฟ้าแลบสะท้อนกับสิ่งเล็กๆภายใน ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทลงอีกครั้ง แม่เงยหน้ามองท้องฟ้า สายฝนยังคงโปรย แต่หัวใจของเธอกลับเบาลงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เพราะเธอรู้แล้วว่า ราคาน้ำตาของแม่ คือการให้อภัยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆบนโลกนี้เทียบได้ รุ่งเช้าแรกหลังพายุสงบ ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านสว่างด้วยแสงสีทองอ่อน กลิ่นดินชื้นยังลอยอบอวลอยู่ทั่ว เสียงนกร้องแผ่วเบาแทนที่เสียงฟ้าร้องจากคืนที่ผ่านมา แม่ยืนอยู่หน้าบ้าน แสงแดดกระทบผ้าคลุมไหล่ที่เปียกชื้น รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า สายตาเธอมองไปยังทุ่งข้าวที่กำลังอาบแสงยามเช้า ลูกชายยืนอยู่ข้างๆ เงียบแต่สงบ ร่องรอยความเจ็บปวดในแววตาเริ่มเลือนหาย แทนที่ด้วยความอบอุ่นและความสำนึก เขาหันไปมองแม่ แม่ ผมจะอยู่ตรงนี้ ผมจะไม่จากไปไหนอีก แม่พยักหน้า เธอยกมือแตะไหล่ลูกเบาๆ แค่ลูกอยู่แม่ก็พอแล้ว เสียงลมพัดอ่อนผ่านแนวไม้ไผ่ กลิ่นใบมะม่วงสดใหม่แตะจมูก บนพื้นดินใต้ต้นไม้ใหญ่ กล่องไม้เก่าวางนิ่งอยู่ในเงาแสงเช้า แม่ก้มลงเก็บมันขึ้นมา เธอเปิดฝาออกอีกครั้ง ภายในกล่องนั้นมีเพียงผ้าขาวที่สะอาดหมดจด ไม่มีรอยแดงไม่มีคราบเก่า ราวกับคืนที่ผ่านมาคือความฝัน น้ำตาเธอไหลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ มันคือหยดน้ำตาแห่งการปลดปล่อย เธอพับผ้าขาวอย่างเบามือ วางกลับลงในกล่อง และนำมันไปวางใต้ต้นมะม่วง ก่อนจะปิดฝาอย่างช้าๆ ให้มันพักเถอะลูกเธอพูดเสียงแผ่ว ทุกอย่างที่ควรจบได้จบลงแล้ว ชายหนุ่มยืนนิ่ง สายลมพัดผมเขาปลิวเล็กน้อย เขามองแม่แล้วก้มศีรษะลงอย่างเคารพ ไม่เพียงต่อแม่ แต่ต่อความจริงทั้งหมดที่เคยฝังไว้ แสงแดดสาดผ่านเมฆบางๆ กลิ่นอุ่นของเช้าวันใหม่ห่มคลุมทั้งสองคน แม่หันกลับเข้าบ้าน ลูกเดินตามอยู่ข้างหลัง เสียงประตูไม้เก่าปิดลงเบาๆ เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านทุ่ง และเสียงนกที่เริ่มร้องรับอรุณ ในบ้านเล็กๆหลังนั้น มีเพียงความเงียบสงบ กลิ่นอาหารเช้าลอยออกมาจากครัว เสียงหัวเราะเบาๆของแม่ดังแทรกขึ้นมา ทุกอย่างกลับมาเรียบง่าย อบอุ่นและมีชีวิตอีกครั้ง ใต้ต้นมะม่วง กล่องไม้เก่ายังคงอยู่ในที่เดิม ล้อมรอบด้วยกลีบดอกไม้ที่ปลิวมาตามลม แสงแดดตกกระทบเบาๆ เหมือนธรรมชาติกำลังอวยพรให้มันหลับไหลอย่างสงบ แม่มองผ่านหน้าต่าง สายตาเธอเต็มไปด้วยความหวัง เธอพึมพำเบาๆ น้ำตาของแม่ไม่สูญเปล่า เพราะมันได้ให้ชีวิตใหม่ ทั้งกับลูกและกับหัวใจของแม่เอง เสียงลมพัดอีกครั้ง กลิ่นของดอกมะลิจากสวนลอยเข้ามา และในแสงอบอุ่นของยามสาย เรื่องราวของแม่ได้จบลงด้วยความสงบ แต่เสียงหนึ่งยังคงอยู่ เสียงหัวใจของแม่ ที่เต้นเบาๆ เต็มไปด้วยความรัก ที่ไม่มีวันจางหายไปจากโลกนี้อีกเลย